อ๋อนี่500 บาทค่ะ เงินทั้งหมดนี้นะคะ เราจะนำไปให้มูลนิธิใช่ไหมคะ
ใช่และถูกต้องแล้วค่ะค่ะ
ไปร่วมทำบุญใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เป็นงาน handmade สำหรับเนทเลยนะคะ ครั้งแรกของชีวิตกับการ ลงมือละเลงประดิษฐ์เคส iPhone นะคะ อันนี้เป็น iPhone 5 ค่ะ
ค่ะแบบนี้ไม่มีแล้วนะคะ มีที่นี่ที่เดียวใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่สามารถทำได้อีกแล้วค่ะ ด้านข้างมีลายด้วยนะคะ ระบายสีเองด้วยค่ะ มีคำว่าเนสมี หมายเลข7ด้วยนะคะ มีผีเสื้อด้วยค่ะ ใครสนใจประมูลไหมคะ เริ่มต้นที่500 บาทค่ะ
ค่ะ มีลายเซ็นของพี่เนทด้วยนะคะ แล้วก็
มีลายเซ็นด้วยนะคะ
ค่ะ500 บาทครั้งที่หนึ่งนะคะ
นู่นนู่นนู่นยกมือแล้ว
ไหนขอดูมือหน่อยค่ะ500
ไหน
บาทตรงนั้นนะคะ
500 บาทค่ะ
ค่ะมีใครมากกว่านี้ไหม
เท่าไหร่คะ1,100นะคะ1,100
1,057
1,057 บาท
ค่ะ
1,057โอเคค่ะ1,057ครั้งที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
มีสูงกว่านี้ไหมคะอันเดียวนะคะมีอันเดียว
มีสูงกว่านี้ไหมคะ
อันเดียวในโลกนี้เลยนะคะ
นะคะ
จะไม่มีอีกแล้วนะคะ1,057ค่ะ ครั้งที่หนึ่ง
2,057แล้วค่ะ
นู่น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 
2,057แล้ว
2,057แล้วนะคะ
1,075ค่ะ
2,057ค่ะ
2,000หรือ1,100คะ
อ๋อ2,057แล้วค่ะ ฝั่งนู้นแล้วค่ะ 2,000อ๋อค่ะ
พอแล้วค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่2,057นะคะ อยู่ที่2,057ค่ะ
ครั้งที่หนึ่งนะคะ
มีใคร สนใจอีกไหมคะ
2,557ครั้งที่สองนะคะ
ยกมือเลยค่ะยกมือมีไหมเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่คะ 4,000นะคะ 4,000
4,000นะคะ 4,000
4,000ค่ะ
4,000มีใครเอาสูงกว่านี้ไหมคะ
4,000นะคะ
4,000 4,000ครั้งที่หนึ่งค่ะ
มีใครสนใจอีกไหมคะ
4,000ครั้งที่สอง
ข้างหน้าค่ะข้าง
5,000ค่ะ
5,000ค่ะ
5,000 5,000ครั้งที่หนึ่ง
5,057 ค่ะ ค่ะ5,057ค่ะ
5,000 5,057 บาทนะคะ
ค่ะ
เท่าไหร่คะ
7,057 บาทค่ะ
7,057 บาทค่ะ มีสูงกว่านี้ไหมคะ 7,057
มีสูงกว่านี้ไหมคะ
ไม่มีแล้วนะคะ อันเดียวในโลกเท่าไหร่คะ
9,057ค่ะ
9,057
ว่าจริงเคสไอโฟน รู้สึกดีใจจัง
9,057ครั้งที่หนึ่งนะคะ
มีใครอีกไหมคะ
เท่าไหร่คะ10,057ค่ะ
10,050
10,057นะคะ
ซาร่าตื่นเต้นมากนะคะซาร่าตื่นเต้นมากค่ะ
ความโลภเริ่มมาเยือนความโลภเริ่มมาเยือน เอาอีกไหม
10,057 นะคะ มีใครให้สูงกว่านั้นอีกไหมคะ
10,057 ครั้งที่หนึ่งค่ะ
เค สนี้นะคะมีแค่อันเดียวในโลกนะคะ ไม่มีใครสามารถจะได้เคสนี้อีกแล้ว เพราะนี้สามารถทำได้แค่ครั้งเดียวค่ะ มันพิเศษสุดๆเลยนะคะฮัลโหลอย่างนี้สวยงามมากใครสนใจอีกไหมคะ10,057มีใครให้สูงกว่านั้นอีกไหมคะ
10,057ครั้งที่สองแล้วนะคะ
สองแล้วนะคะ
10,057ครั้งที่สามค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
ขอเชิญผู้ชนะการประมูลด้านข้างเวทีเลยนะคะ
ค่ะ
เลยค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ ใช้ด้วยนะคะไม่ต้องอายค่ะ <laughs> กลัวอายจังเลย
เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
เลยค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปเลยนะคะตรงนี้เลย
เป็นเคสที่สวยงามมากค่ะ ใช่ค่ะ ดีใจด้วยนะคะ ถ่ายรูปค่ะ หันทางนู้นด้วยค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
แสดงความยินดีด้วยค่ะ
เอาละครับ สุดท้ายแล้วจริงๆฮะสำหรับเคส อันเดียวในโลกโหแล้วต้องประมูลด้วย โอเค
อันโหอะไร
ราคาเริ่มต้น500 ค่ะ
เอาครับสำหรับเคสอันนี้นะฮะ เป็นเคสที่ได้รับการประดิษฐ์โดยไบค์ชิ้นเดียวในโลกครั้งแรกในโลก แล้วก็ไม่คิดจะประดิษฐ์อีกแล้ว เป็นเคสที่หาดูได้ยากมากครับผม เพราะว่ามีรอยเท้าไบค์ติดอยู่
เล็กไปไหมอ่ะ
เอาเล็กไปเหรอ
เออ
มีลายเซ็นประทับด้วยนะครับผม
อ่า
แสดงความเป็นเจ้าของที่พิเศษสุด บรรยายสรรพคุณแตะที่นี่มันสามารถว่าถ้าคุณเอาไปใส่ปุ๊บ คุณไม่รู้วิธีใช้มันมีบอกตลอดครับผมสำหรับเคสนี้ฮะ500ครับผม
เริ่มประมูลเลย
นะครับ
เริ่มเลยค่ะ
เอาละค่ะ เริ่มแล้วค่ะ
เท่าไหร่ฮะ1,057
1,057 อีกแล้วนะคะ 1,057
ครับผม
2,555 ค่ะ
2,555
มีใครสูงกว่านั้นไหมคะ2,555 ค่ะ
เอ๊ะรู้สึกมันเศษทั้งนั้นเลยนะ
3,000 ค่ะ
3,000 นะคะ
3,000
3,000 แล้ว
3,000 มีใครสูงกว่านั้นอีกไหมคะ
เท่าไหร่คะ เท่าไหร่นะคะ
4,575 ค่ะ 4,575 แล้วค่ะ
เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ 5,555
5,555 ค่ะ
5555เลยนะคะ
1,500
6,500 ถ้วนค่ะ
6,500
6,500ทุก
มีใครสูงกว่านั้นไหมคะ
ข้างหน้าค่ะ
7,700
7,777 ค่ะ เลขสวยมากค่ะ
มีใครสูงกว่านั้นไหมคะ
มีใครสูงอีกไหมคะ
เท่าไหร่คะ
8,500ถ้วนค่ะ
8,500 8,500 ค่ะ
8,500นะครับ
มีใครสูงกว่านั้นไหมคะ
มีใครไหมคะ อันนั้นชูป้ายหรือยกมือคะอ๋อชูป้าย
ครับ รอ แต่ละคนพับกันเป็นแถบๆแล้ว
9,500 ค่ะ
9,500 9,500 นะ
9,500
9,500 มีใครสูงกว่านั้นไหมคะ
มีใครให้อีกไหมคะ มาอีกเลยค่ะ
9,700 ค่ะ
9,700ถ้วนค่ะ
9,700
ค่อยๆกระดึบ
มีใครสูงเท่าไหร่คะ 10,057 บาทนะคะ
10,057 บาท
10,057 บาท
มีใครสูงกว่านั้นอีกไหมคะ
มีอันเดียวนะคะ อันเดียว
อันเดียวในโลกนะคะ มีลายเซ็นด้วยนะคะ
10,057 บาทค่ะตอนนี้
10,057 บาทครับ
ชูค่ะชูด้วยค่ะ
ครั้งที่หนึ่งนะคะ
ครั้งที่หนึ่งมีใครสูงกว่านี้ไหมคะ
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองแล้วนะคะ
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครั้งที่สาม
เย้
เย้
เชิญค่ะ
เชิญครับผม
รับมอบ
หลังจากเอาไปใช้แล้วเราไม่มีการรับคืนนะครับ
เคสไอโฟน <laughs> ถ้ากาวหลุดเหรอคะติดเอง
กาวรถติดเองครับ <laughs> ขึ้นมาเลยครับ
เอ๊ะปรบมือค่ะ
อันนี้ร่วมทำบุญด้วยนะคะ
ความยินดีค่ะถ่ายรูปค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป ต่อให้โซมยังไงตอนนี้ไบค์ก็ดูสวยแล้วล่ะครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
คุณไรท์กับคุณเนสมากนะ
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่
คะค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ะ
ค่ะ
Certificates. Next, we would like to invite Dr. Daryl Macer on stage to present the UNESCO Youth Peace Ambassador Certificates to Bright and Nest.
ต่อไปขอเรียนเชิญดร. Daryl Macer ขึ้นมามอบประกาศนียบัตร UNESCO Youth Peace Ambassador ให้กับคุณไรท์และคุณเนสด้วยค่ะ